โอ้ยฝนตก
คนช่วย
นี่ที่มัน คีย์บอร์ดผมพังหรือเปล่าว่ามันกดอะไรไม่ค่อยติดเลยเอ้า
ข้างบนตายยังข้างบน
ตายแล้วเดี๋ยวตรงนี้ โอเครู้เรื่อง thank you bro ข้ามมันข้ามมันออกมาแล้ว น็อกแล้ว เนี่ยพอเล่นเมาส์ช้ายิงได้แล้วพี่ <laughs> โอ้ตกรู ตรงนี้
我没子弹了，就三发。
ไหนอะ อ๋อข้างในเหรอ เดี๋ยวข้างนอก มา
สอง
โอ้พี่เมื่อกี้ผมคิวอย่างโหดกดไม่ได้กดวิดีโอโคตรแย่ เอาพี่เลาะซ้ายไป
ยิงยังตัวแรก
ลืมไงมันลืม เอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันตายแน่ นี่ เฟนยูเฟนยู
เป็นยูเป็นยู
เฟนยู จะมาลอยเหรอ อุ้ยอย่าเยอะไป โอเคไปนึงก็ไปเราก็ไปตามมันอุ้ยอุ้ยแท็กแท็กแท็ก
เจอ
ต้องขโมยต้องขโมยจัดการพี่จัดการจัดการจัดการเร็วจัดการจัดการ
โอ้ยเฉียดหัวนิดเดียวเองโอ้ยโคตรเสียดายเลย
ตรงไหนตรงไหน โอเครู้เรื่องเห็นแล้ว
ดีในเทมเจ็บมากเลย
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากยังไงต้องไม่ตายดี
เจ็บนัดหนึ่งอ่ะ
อ๋อถึงนู่นแล้วเว้ย อืมพี่หนึ่งเจ็บมากตรงนู้นเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเหลือตัวหลัง อู้เจ็บมากพี่สองตัวเจ็บมากเจ็บมากมากบอกเลยมันสู้ไม่ได้ ยิงมันยิงมันเจ็บมากสวยสวย อ๋อมันอ๋อนี่มันตายมันตายนี่
เอาที่เอาไอ้
สวยเนี่ยพี่สองพันสิบเจ็ดเลย โอ้ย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 
เอา
พี่ มันล่อผมอ่ะมันจะล่อผมแล้ว
ก่อนเลยอยู่ไหนวะ ก็ขอแท็กนั้น
เดี๋ยวผมเอาผมเอายาทิ้งกันไป
เก็บ หอตัวนึงเฮ้ย
ไหนขึ้นเอาตัวหนึ่ง ระยะเท่านี้ บินออกซ้ายหนึ่งตัว
โอ้ย
เอาโดนแล้วโดนแล้ว
หัวเลยอ่ะ
พี่หนึ่งพี่โดนแล้วมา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 แล้ว ได้เลย กลัวแล้วมันกลัวแล้วมันกลัวแล้ว ก่อนตัวนะไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ
ล้มเลยล้ม
ตรงนู้นตรงฮอไม่ใช่ตรงไม่ใช่ตรงพี่ตรงพี่อยู่นี่ ผมกำลังย้ายตำแหน่งอยู่ มา ผมพร้อมแล้ว ไอพี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหนอ๋อจะขึ้นนี่เหรอโอเคสวย นึกว่าจะไปหามันผมกลัวไม่ทันนะถ้าไปอย่างนั้น เจอละ
ไป ตายวะ
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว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  สวยพี่เรียบร้อย โอ้โหชิวๆแปดตัวฮะไม่ได้อัดวิดีโอให้ดูตอนตอนที่ฆ่าสองตัว
สอง สามไง
<laughs> เสียดายจัง
สามตัวไง
เฮ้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 เราจะเทคชนะ
เซ็งเซ็ง
พี่เบิร์นพี่เบิร์นพี่เบิร์นทักทายแฟนๆหน่อยพี่อัดวิดีโออยู่
สวัสดีครับทุกคน
เอ้ย ฝากติดตามพี่เบิร์นทีนะครับทุกคน โอ้แปดร้อย damage ผมตกตกตกตัวละร้อย
กลับมาแล้วนะ
damage เลย